สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายพี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ FC ใหม่ FC เก่าด้วยพี่น้องจ๋ามาพบมาพ้อกับพี่ใจพารวยอีกแล้วเด้อมื้อนี้ก็ได้พี่ใจสิพามาสรุป4นอยนะคะ ของวันที่7เนาะ นะคะ ก่อนจะไปต่อของวันที่8นะพี่น้องเราก็มาสรุปของวันที่7ก่อนเด้อพี่น้องผลที่ออกของเฉพาะกิจนะพี่น้องเนาะผลสรุปผลที่ออกของเฉพาะกิจเนาะ8 4 6 3 7นะคะพี่น้อง37มานะคะพี่น้องมาในชุดเจาะมาในชุดเด่น3แล้วก็7นะคะจับคู่ที่3กับ7เนาะ แล้วก็เข้าวิ่งรูดที่3นะพี่น้องเนาะ37ค่ะ แล้วก็ข้างบน8 4 6เนาะพี่น้องเนาะ46มีไหมพี่น้อง46บ่มี นะคะพี่น้องจ๋า46พี่ใจไม่มีเนาะ หลุดไปนะคะ ต่อไปรอบพิเศษนะพี่น้องรอบพิเศษทุนที่ออก0 8 9 9 3เนาะ93 39จะมาตัวกลับเด้อพี่น้องจ๋า จะมาตัวกลับนะคะ แล้วก็89นี่เห็นบอกว่าพี่น้อง89พี่ใจบอกว่า3กับ8เนาะเพิ่นก็มา89กับ39จ้าพี่น้องจ๋าก็มาในวิ่งรูดที่9เด้อ นะคะ ได้มาวิ่งรูดที่9เนาะต่อไปรอบปกตินะคะรอบปกติพี่น้องผลที่ออก5 2 5 2 3นะคะ2หามีบอ2หามีจ้ะพี่น้อง25ก็คือชุดนี้นะจับคู่กันนะ25ข้างบนก็จับคู่กัน2552นะพี่น้องเนาะมาตัวกลับด้วยนะคะ แล้วก็23พี่น้องมีบอ23 23จะเข้าตัวที่32ตัวกลับนะพี่น้อง23ก็จะไปคู่กับตัวนี้เนาะ นี่23ดูพี่น้องจ๋า ต่อไปเรียก VIP เนาะ VIP ผลที่ออก40008จ้ะพี่น้องจ๋า00พี่ใจบ่มีเด้อพี่น้องจ๋า08จ้ะมาในวิ่งรูด8เนาะพี่ใจกระจับให้นี่เห็นไหม3กับ8จ้ะพี่น้อง3กับ8เขาชอบมาด้วยกันเด้อ เรียกพี่น้องเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้าเราจะไปต่อกันของวันที่8เลยนะคะก่อนจะไปต่อของวันที่8ก็มาฟังคำเตือนตามนโยบายของพี่ยูเขาก่อนนะช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 28 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จ้าพี่น้องจ้าไปต่อกันเลยเนาะ มือนี้พี่ใจก็ให้เรียนอยู่ที่012เด้อพี่น้อง012แล้วก็5เนาะ เดี๋ยวพี่ใจจะให้ตัวจับคู่ไปด้วยตัวจับคู่ก็จะมี8นะวันนี้มี8นะคะ แล้วก็ มี8แล้วก็มี7นะ ตัวจับคู่นะพี่น้องเอาไปจับคู่นะคะเอาไปจับ3ตัวนะคะ นะคะพี่น้องพี่ใจก็มีจับคู่ไว้ให้ตัวเด่นมี0ก็จะมีจาก0 0 1 0 2 0 3เนาะ04 05เอา03ก็ต้องเอา08ไปด้วย ทุกครั้งที่พี่ใจพูดนะคะสำหรับเบิ้ลพี่ใจวางให้ นะคะชื่นชอบตัวไหนก็หยิบจับไปไม่ชอบตัวที่พี่ใจจอให้ก็สามารถเลือกเอานะคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยจ้าเพราะว่า ตัวเลขก็เป็นเพียงการคำนวณนะคะวิเคราะห์นะคะพี่น้อง สูตรพี่ใจไม่ตายตัวเหมือนคนอื่นนะพี่ใจจะใช้ สถิติที่เคยมานะคะสถิติที่ชอบที่มาประจำอะไรเงี้ยตก พอเราคิดออกมาแล้วสูตรนี้เราก็ไปดูไปย้อนดูตัวสถิติที่เขาเคยมานะคะแล้วก็หยิบ จับตัวนั้นเป็นตัวเด่นนะพี่ใจบอกเลยสูตรพี่ใจไม่ได้ตายตัวเหมือนคนอื่นนะ ฝั่งนี้สำหรับแยกเด่นให้นะคะพี่ใจจะเน้นรูดนะคะพี่น้องเพราะว่าบางทีอ่ะ สำหรับเด่นรวมกับเด่นแยกรอบจะไม่ตรงกันนะคะแต่สามารถเอาตัวเด่นในนี้ไปหยิบไปจับเป็น2ตัว3ตัวได้นะคะพี่น้องชอบตัวเลขตัวไหนก็เอาไปจับคู่กันได้นะไม่ใช่ว่าแยกรอบให้แล้วก็เอาเฉพาะเรียบรอบนั้นนะคะ อาจจะชอบที่ว่า รอบปกติ อาจจะชอบ8หรือชอบ3 2อะไรก็ว่าไปนะคะพี่น้องเอาในตัวนี้นะคะไปหยิบจับเป็น3ตัวได้เลยนะคะพี่น้องจ๋า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะขอกำลังแรงใจกับให้กับช่องน้อยๆนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะพี่ใจก็ต้องกล่าวขอโทษอีกครั้งนะคะว่าถ้าพี่ใจไปหาช้าพี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยบางทีอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ด้วยซ้ำนะคะเพราะว่า งานพี่ใจมัน ยุ่งมากๆเลยไม่มีแม้กระทั่งเวลาจะ บางวันแทบจะไม่ได้กินข้าวเลยพี่น้องจ๋าแต่ก็อยากจะลงตัวเลขให้พี่น้องเนาะเผื่อพี่น้อง FC เก่าๆที่ติดตามพี่ใจมาตลอดนะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันพี่ใจจะสรรหาตัวเลขสวยๆและย้ำว่าต้องเน้นรูดนะคะฝั่งนี้เน้นรูดเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ